สนับสนุนคลิปโดย The FRAABRIC อยุธยา ทำเลอยู่ใกล้วัดกล้วยอยุธยานะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับช่างหรือมือใหม่หัดเย็บนะครับ อุปกรณ์เครื่องหนังต่างๆ กระดาษสร้างแบบนะครับ แผ่นหนังต่างๆนะครับ สนใจดูรายการสินค้านะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า แปด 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 สาม ห้า ท่านจะได้รับแคตตาล็อกสินค้าให้เลือกในการช็อปออนไลน์นะครับ หรือสนใจสั่งสินค้าโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ สาม สาม เก้า นะครับ สนใจสินค้าทักหรือโทรเลย คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษ พร้อมบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง FRAABRIC กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็พามารับชมนะครับ สิ่งที่อยากจะพาไปดูครับคือของเหลือใช้นะครับ จะเอามาทำอะไรไปติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนไปติดตามรับชมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ มุ่งสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ไปด้วยกันนะครับเอาละครับ ก็พาทุกคนไปดูครับ วันนี้จะ ทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับว่าอยากจะได้ชิงช้ามาตัวนึงครับ ชิงช้าเนี่ยเผอิญว่าไปเที่ยวตามรีสอร์ทหรือไปไหนมาเนี่ย มันมีแบบเฮ้ยเขาทำสวยอะอยากมีไว้ในบ้านบ้าง หรือมีไว้นั่งอะทำยังไงดี ถ้าไปถามราคาแล้วก็แพงนะครับ โอ้โห ตัวนึงเป็นหมื่นเลยนะครับ สวยๆนะ เราก็เออเผอิญว่าสร้างบ้านมา มีวัสดุเหลือใช้คือไม้แบบนะครับ แล้วก็เหล็กที่เหลือใช้จากการใช้งานต่างๆนานานะครับ ก็ เอามารวมๆเป็นตัวนึงครับ อยากไปรู้นะครับ ไปรับชมครับ ติดตามกันเลยครับ อ่า ทุกคน นี่ครับ พาไปดูคลังก่อนนะครับ อันนี้คือเข้ามาดูวัสดุต่างๆนะครับ โอ้โห มีทั้งเหล็กเอ่ย ไม้เอ่ยนะครับ ในกองเหลือใช้เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งพวกนี้มันเป็นวัสดุที่เหลือจากการสร้างบ้านมานะครับ ทุกคนก็โอ้เข้ามาดู โอ้โห เราก็เก็บมันไว้อย่างดีเลยนะครับ ดีครับ ก็มาคิดว่ามันสามารถนำมาทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ก็คิดไอเดียได้ เอ้ย เราอยากได้ชิงช้ากันนะครับ ไปเที่ยวมาก็มีชิงช้าไว้นั่งแกว่งลมเย็นๆนะคะ นี่ครับ ไม้เราก็มีนะฮะ โอ้เนี่ยคือไม้แบบที่เหลือจากการสร้างบ้านนะทุกคน เหล็กก็เหลือจากการทำบ้านต่างๆนานานะครับ ก็เอามารวมๆไว้นะครับ ไม่ได้ใช้ทีนี้ทำไงครับ จัดสิครับรออะไรฮะ อ่า นี่นะครับ แล้วก็มาเลือกสรรวัสดุนะครับ ว่าจะใช้เหล็กขนาดไหนดี ไม้หน้าขนาดไหนจะเป็นชิงช้านะครับ แบบแบนชิงช้า เราจะเป็นยังไงนะครับ อยากเพิ่งไปไหนกันนะครับ รอติดตามนะครับ และคุณจะเห็นว่า ดี ไอ วาย จะของเหลือใช้มีประโยชน์ยังไงนะครับ ดูนะฮะ นี่ครับ เหล็กเป็นท่อนๆในเหลือนะครับ จะเอามารวมร่างกันนะครับผม อ่า มารวมร่างให้มันเป็นชิงช้าสิ เออ ทุกคนว่ามันจะเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม ลองดูนะว่ามันจะรวมร่างได้ยังไงนะครับ พามาดู โอ้โห เหล็ก เหลือเป็นเส้นๆเลยครับ นี่เดี๋ยวเรามารวมดูกันนะครับ ว่าจะได้เป็นยังไงบ้าง อ่า นี่ เมื่อดูวัสดุแล้วนะครับ เรียบร้อยก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคน นี่ เอาละครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ สถานที่เรียกว่าทำจริงๆนะครับ หน้างานนี่ครับ เราก็นะครับ หล่อแบบขึ้นมาก่อน จริงๆชิงช้าไม่จำเป็นต้องมีแบบขนาดนี้นะทุกคน แต่เผอิญว่ามันเหลือนะฮะจากการลงเข็มจากการทำหล่อเสาขึ้นมานะ มันก็เหลือเพจก็เหลือน็อตก็เหลือครับ ก็เลยจัดซะเป็นแบบนี้เลยฮะ เพราะว่าเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ครับ หล่อเสาขึ้นมาเลยครับ ปูนก็เหลือครับทุกคน อ่า เหลือนิดเหลืออย่างนิดอย่างหน่อยครับ พอทำได้ชิงช้าสักตัวหนึ่งไม่ได้เหลือมากมายนะครับทุกคน ก็นะครับ เรียกว่าลงเรียกว่ายังไงดีลงเข็มเล็กๆแล้วกันนะครับ เข็มเล็กๆ แล้วก็มีตอม่อนิดนึง แล้วก็ผูกเหล็กไว้ข้างล่างนะฮะ ให้มันแข็งแรงเพื่อจะได้ไม่โยกเวลาแกว่งแรงๆนะครับทุกคน อ่า นี่เขาก็วางเพจเลยครับ เมื่อหล่อเสาแล้วก็บ่มปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ อ่า เอาน็อตนะครับฝังไปใน ในเสาเลยนะฮะทุกคน แล้วก็เนี่ยวางเพจแล้วก็ขันนะครับ ให้มันพอตึงนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นหลักวิศวกรรมอะไรมากมายนะทุกคน เน้นแต่ว่าเออทำแบบกลางๆ เพราะมันเป็นแค่ชิงช้านะครับ มันไม่ใช่แบบ การสร้างบ้านที่เป็นหลังๆที่ต้องมีวัดแรงดึงแรงดันอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่เขาก็จับระดับน้ำนะครับ ก็วางปูนข้างล่างให้มันเต็มทุกคน อ่า ทีนี้ขั้นต่อไปนะครับ หลังจากทำเสาแล้ววางเสร็จก็วางเหล็กครับ เหล็กนี่จะบอกทุกคนว่าเหล็กชนิดนี้เป็นเหล็ก ไอ บี มาทุกคนมาทำชิงช้า ไม่ได้เวอร์นะทุกคน เหล็กมันเหลือครับ เก็บไว้ก็ไม่ได้ทำอะไร ทำชิงช้าสวยๆขึ้นมาดีกว่านะครับ นี่ครับ เหล็ก ไอ บี นะครับ เหลือ เหลือสองท่อนครับ ก็นำมาออกต่อกันนะครับทุกคน จริงๆใช้เหล็กธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าจะทำจริงๆอ่ะเป็น เป็นชิงช้าคือเหล็กไม่กี่ท่อนหรอกครับ ไม่เท่าไหร่ไม่กี่บาท แต่นี่เรา มันเหลือทุกอย่างคือไม่ได้ซื้อเลยนะ คือของที่เหลือมาปั้นเป็น ขอเรียกว่าชิงช้าเล่นแล้วกัน อ่า เนี่ยนะครับ ข้างบนเนี่ย ถ้ามัน กุดกู่ เรียกว่ากุดอยู่ประมาณนั้นก็เอาเหล็กมาต่ออีกชิ้นหนึ่งครับ เหล็กหน้าสี่นะครับ มันเหลือนะฮะ นี่ เพราะ ไอ บี มันสูงไม่พอไงทุกคน ก็เอาเรียกว่าผสมผสานกันระหว่างเหล็กหลากชนิดกันเลยนะครับ ชิงช้าเรา อ่า นี่ ขอบอกเลยครับ เราไม่ซื้อครับ เรา ดี ไอ วาย ทั้งนั้นฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เหล็กเหลือข้างบน ไอ บี ไม่พอครับ ต่ออีกนิดนึง ให้ได้ความสูงนะทุกคน อ่า นี่นะครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะ ฐานชิงช้าแล้วนะครับ เราตั้งเสาแค่ฝั่งเดียวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราจะเอาคานเนี่ยไปยึดกับ อ่า เรียกว่าเสาหลังคาแล้วกันนะครับ เพราะว่าชิงช้าไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากมายครับ คนอย่างมากก็ห้าสิบกิโล นี่ลูกชิงช้าที่เราทำขึ้นมาทุกคนเห็นไหม ห้าสิบกิโลรับไหวอยู่แล้วครับ เนี่ยชิงช้าเรามีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นทรงมีพนักพิงด้วย มีที่เท้าแขนด้วย อ่า นี่ข้างบนนะครับ ก็ทำการออกติดกันเรียบร้อย แล้วก็เก็บสีกันสนิมนะคะ นี่ครับ เห็นไหมครับ รอยต่อเหล็กก็ยังมีครับ คือเราต่อหมดนะฮะ เพราะว่าเหล็กมันเหลือครับ เอามาเป็นประโยชน์ดีกว่าครับ เก็บไว้ไม่ได้ใช้อะไรนะฮะ นี่พาชมนะครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเป็นไง ทรงนี้เห็นไหมทุกคน นี่ อ่า คือที่มันให้มันโน้มมาด้านหน้าเพื่อป้องกันให้เกิดแรงแกว่งนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ ต้องการให้ชิงช้าขยับมาด้านหน้าด้วยนะครับ เพราะเสาเราอยู่ลึกเกินไปนะครับ ถ้าเราเอาเสามาด้านหน้ามันก็จะเกะกะทางเดินไงทุกคนก็เลยเอาหลบไปนะครับอ่าประมาณนี้ทีนี้พาทุกคนมาดูนะครับ เราทาสีแล้วนะครับเห็นไหมครับเริ่มทาสีและกันสนิมลงรองพื้นนะครับ ทาสีตอหม้อด้วยนะทุกคนนี่เป็นไงพอมีสีสันไหมครับทาสีสนิมสีเทานะครับใช้สีของ ที โอ เอ นะฮะอ่า นี่นะครับเป็นไงบ้างขั้นตอนใกล้สำเร็จแล้วนะทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ นี่เอาละครับหลังจากลงสีเสร็จนะครับแล้วก็มาเช็คความเรียบร้อยว่าตรงไหนมันมีปัญหาออกไม่ติดอีกไหมนะครับหรือว่า ในเรื่องของตะเข็บต่างๆนะครับอ่ามันเสร็จแล้วนะครับปั๊บมาดูชิงช้ากันเลยครับชิงช้าคือตัวนี้ครับทำมานี่ก็เป็นไม้แบบที่เหลือนะครับก็เอามาต่อๆเป็นชิ้นๆนะครับแล้วออกโครงเหล็กขึ้นมานะครับโครงเหล็กที่มันเหลือพวกเศษเล็กเศษน้อยที่พาไปดูเมื่อต้นคลิปอ่ะเออเนี่ยชิ้นน้อยชิ้นเล็กเนี่ยเอามาผสมกันเลยครับทุกคนมันเลยกลายเป็นชิงช้าตัวนี้มีองศาเอนด้วยนะอ่านี่เป็นไง เห็นไหมครับนี่พอได้ไหมทรงพอได้ไหมอย่าเพิ่งดูอาจจะสภาพเก่าๆนะเพราะว่าไม้มันเอ่อเรียกว่า เก็บไว้นานนะครับมันเปื้อนนะฮะยังไม่ทำความสะอาดเลยนะครับก็ปั้นเป็นตัวแล้วทีนี้แว็บนะอ่านี่ประกอบขึ้นมาแล้วทุกคนล้างเลิงเรียบร้อยนะเป็นไงนี่ครับวางเชือกแล้ว นี่ผูกเชือกแล้วทุกคนเป็นไง พอได้ไหมพอได้ไหมชิงช้าแบบว่า ไม่เสียเงินนะครับก็ใช้แรงงานออกกันขึ้นมาอย่างเดียว เป็นไงครับทุกคน นี่มีทรงมันได้ไหม แกว่งได้นะไม่ได้ไม่ได้ว่าแกว่งไม่ได้นะทุกคนนี่ลองดูเดี๋ยวจะทำให้ดู นี่เป็นไงเป็นทรงครับข้างบนก็เป็นเชือกห้อยลงมาเป็นไงครับอ่า พอได้ไหมครับนี่เรียบหรูแต่ดูดี นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่เอาไปทำตามกันได้นะใครมีอะไรเหลือๆนี่เอามา ดี ไอ วาย คิดไปเลยโปรเจกต์ทำอะไรนะครับก็เป็น สิ่งที่เราได้มาไม่ต้องเสียเงินนะทุกคนนะก็เก็บสีเก็บสันมันหน่อยนิดนึงเราแกว่งให้ดูนี่อ่าว่านั่งได้จริงเปล่าแกว่งให้ดูเลยเป็นไง smooth ด้วยทุกคนเป็นไง อ่า นี่ใช้งานได้จริงนะ อ่า เป็นไงครับ ถูกใจกันไหมถูกใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง FRAABRIC ด้วยนะครับมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe นะครับผมอยากได้สักหมื่น sub เบื้องต้นนะครับทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ท้ายคลิปก็พามาดูชิงช้าอีกสองตัวก็เป็นเศษไม้ที่เหลือเหมือนกันครับนี่เป็นไงครับเหลืออีกสองตัวเป็นไงอันนี้ไม่ได้ทำขั้นตอนการทำให้ดูนะครับคิดว่ามันจะเหมือนกับคลิปคลิปที่ผ่านมานะครับเมื่อตัวที่แล้ว นะฮะตัวนี้เป็นชิงช้าเล็กๆแบบนั่งแกว่งนะฮะแล้วก็ชิงช้าแบบนอนหลับสบายทุกคนนี่เหยียดขามาได้พิงอ่านะครับก็โอเคนะครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยสวัสดีครับ